Melt in Mouths Muffin Melt in Mouths Muffin Melt in Mouths สวัสดีครับ 你好 และแล้วเราก็ขึ้นปีใหม่ของจีนกันแล้วนะครับ เนื่องในโอกาสนี้ หนูน้องมัฟฟิน อยากจะขอขอบคุณ ทุกกำลังใจ จากลูกค้าที่เข้ามาอุดหนุน เค้กและคุกกี้ทุกชิ้น ล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้น้องมัฟฟิน ได้ก้าวผ่านปีนี้มาครับ และสุดท้ายนี้ หนูน้องมัฟฟิน อยากจะขอส่งผ่านกำลังใจดีๆนี้ ไปให้กับทุกคนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ครับ ใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆนะครับ น้องฟินเป็นห่วงครับ Melt in Mouths Muffin Melt in Mouths Muffin